ส้มตำที่ได้รีวิวเยอะมากที่กาญจนบุรีแล้วก็มีหลายสาขานะฮะ มันแบบล้นๆ อันนี้เป็นย่างจริงๆนะไม่ใช่คอหมูย่างหรือคอหมูทอด
นี่ เออเนี่ยท่าเนี้ยอืม ฟินไหม
เราจะกินไหวปะ
ไหวดิ
ไม่ไหว ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแท็บอีกแล้วนะคะในช่อง Tabbii.K สำหรับใครที่เข้ามาในคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้นิดนึงนะ กดเลย กดเลยตรงนี้นะจ๊ะ อ่ะ วันนี้นะคะแท็บจะพาไปกินร้านส้มตำที่ได้รีวิวเยอะมากที่กาญจนบุรี แล้วก็มีหลายสาขานะฮะในหลายจังหวัด ชื่อว่าร้านแซ่บแซ่บร้านนี้ได้รีวิวเยอะมาก เขาบอกว่าส้มตำอร่อย เมื่อกี้ถามพี่ reception ที่โรงแรมมาแล้วเขาบอกว่าร้านนี้เด็ดนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยจ้า ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็มีที่จอดรถให้นะคะสำหรับคนที่มากินร้านเขาเนาะที่จอดรถคืออยู่ติดเลย ซึ่งอาหารร้านนี้นะคะเขาก็จะมีทั้งแบบอาหารจานเดียวตามสั่งอย่างนี้ด้วยนะทุกคนแล้วก็ยำแต่ยำที่นี่จะเป็นเน้นยำหมูยอยำเซี่ยงไฮ้ยำสามกรอบยำผักบุ้งกรอบมันจะเป็นตำที่แบบกินง่ายๆหน่อยอะไรเงี้ยนอกจากนั้นก็ยังมีเมนูลาบไก่ย่างนะคะแล้วก็มีปลาเมี่ยงปลาเผาอะไรเงี้ยแล้วก็ของทอดจ้าเราสั่งไปประมาณเจ็ดเมนูจุกๆเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าอาหารเยอะแค่ไหนจ้ะ วันนี้ครับแต่งหน้าแต่งตัวออกมากินยำนะคะที่ร้านแซ่บๆกาญจนบุรีทริปนี้ทับมากับคุณโอ๊คใช่ไหมก็เลยแวะกินแบบจุกๆเริ่มแรกก็ต้องรู้เลยนะคะว่าเราจะกินอะไรนะคอหมูย่างจ้า มันแบบล้นๆ อันนี้เป็นย่างจริงๆนะไม่ใช่คอหมูย่างหรือคอหมูทอด อร่อยมากนะแก
ไม่ต้องหยิบมาทั้งชิ้นเลยแล้วกัดเลย
ไม่ได้ไม่ไหวลิปสติกเลอะ
อ๋อ
คุณโอ๊คดูด้วยฉันเขียนปากมาวันนี้ อืมอร่อยมากไก่ย่างดีมาก
ดูดีมาก
ร้านนี้ราคากลางๆนะคะไม่ได้แพงให้ไปหาใน Google แล้วเห็นรีวิวว่าแบบประมาณเจ็ดร้อยรีวิวก็เลยมาเลยแต่ซึ่งแซ่บๆก็คือมีหลายจังหวัดคล้ายๆเต๋อตำยำระเบิดแต่ไปที่ไหนก็เจอพี่เต๋อทุกคนล่าสุดไปเสม็ดก็เจอนางคิดถึงนางนะเดี๋ยววันหลังต้องไปถ่ายร้านนางอีกคนดูชอบเวลาถ้าไปกินร้านเต๋อตำส้มตำไทยไข่เค็มนะฮะ ไม่เผ็ดกลางๆมาถึงเมนูโปรดยำผักบุ้งกรอบ อุ้ยน้ำยำใส่ทั้งปลาหมึกทั้งกุ้งทั้งหมูยอนะฮะเผ็ดเลย เราจะกินไหวปะ
ไหวดิ
ไม่ไหว อืมอร่อยเลยเมนูนี้เป็นเมนูโปรดคุณโอ๊กนะคะทำเลยสั่งคือยำสามกรอบนะคะหนังปลามีแคบหมูนะคะมาเลยจ้า ร้านนี้จะรสชาติกลางๆไม่เผ็ดมากกินง่ายมาถึงของโปรดฉันอีกเมนูนึงยำแซลมอน on top with พริก อร่อยเนี่ยคุณโอ๊คอยากกินอันนี้ครับเห็นคุณโอ๊คจ้องนานแล้วเดี๋ยวให้คุณโอ๊คนั่งละ มันคือปีกไก่ทอดนั่นเองไงวันนี้คือแต่งตัวมากินยำ dress up like this to eat ยำ
ไม่ถ้า wake up like this อะแปลว่าอะไรรู้ป่ะเมื่อคืนไปเที่ยวผับมา
อืมเราขึ้นไปเที่ยวผับ
หน้ายังเต็มอยู่
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราตั้งกล้องนะฮะแล้วเดี๋ยวให้คุณโอ๊คมานั่งกินดีกว่ามาไก่ย่างน่ากินมากทุกคนชิ้นคือแบบโคตรใหญ่
นี่ไงท่าเนี้ยที่เนี่ย
ยังไงอะ
กัดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเข้าไปเข้าไป
มันจะกัดไม่ได้ละสิ
คนเขาอยากดูท่านั้นอะ
มีกระดูกเดี๋ยวฟันแตก
ดูนี่ เออเนี่ยท่าเนี้ยอืม ฟินไหม
กาญจนบุรีอ่ะเป็นจังหวัดที่แบบน่าเที่ยวนะทุกคนแล้วก็ชอบมาเพราะมันชิลๆใช่ปะแต่แนะนำให้มาหน้าหนาวนะหน้าร้อนก็คือร้อนจริงกาญจนบุรี
หน้าฝนก็มาไม่ได้เพราะว่าจะขึ้นไปน้ำตกไม่ได้เขากันเรื่องน้ำป่า
แต่หน้าฝนก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งชิลๆอะไรเงี้ยฉันอยากให้คอหมูย่างมาก คอหมูย่างอร่อยแย่ง น้ำจิ้มแจ่ว
อืม เอาไปเลยไป
ไม่เอามาแบ่งเราหรือไงคอหมูย่างอ่ะ
ก็จิ้มมาสิ เธอก็ต้องผ่านเรา
เอาแม็กเธอเดี๋ยวเราจะแกะให้แต่คุณโอ๊ตต้องรับผิดชอบไก่ทอดทั้งจานจ้ะ
ใช่ คุณเหมือนคุณแทบต้องรับผิดชอบไก่ย่างทั้งจาน
คุณน้องแซลต้องอยู่ตรงนี้
อือฮึ
นี่นะคะยำแซลมอนนะคะข้างล่างอ่ะจะเป็นกะหล่ำปีนะทุกคน เริ่มลองชิมไปเลยไหมคะ
คอหมูย่างที่ Tabbii
หมูย่างอร่อยมากเอามาเลยสามชิ้น ที่คุณโอ๊ตต้องหดหดตัวเพราะอะไรวะเฟรมกล้องมันไม่พอนะทุกคน
โอ้หนัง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  ไหนกินโชว์ที่หนังเนี้ย
supportive boyfriend
ชอบให้แฟนกินครับ เวลาแฟนกินเราก็มีความสุข
ส้มตำไทยไข่เค็ม
ขอบคุณครับ
เพราะส้มตำไทยไข่เค็มก็คือของโปรดนางเหมือนกัน มาเธอส้มตำไทยไข่เค็มนะ
อือฮึ
อืม อร่อยมาก รส
ตำไทยเผ็ดมาก
อายุ เผ็ดเหรอ
เผ็ดเยอะนะลบกัดโดนพริกวะ
โดนพริก แต่ร้านนี้อยู่กลางเมืองเลยนะทุกคนใครที่มากาญจนบุรีก็คือมาได้ง่ายแล้วก็จะมีเออตำยำระเบิดที่นี่นะคะแล้วก็จะมีตำนัวอะไรอย่างเงี้ยมี อืมอ่า
ขอบคุณครับ ถามว่าอยู่ตรงไหนก็ตรงนี้ก็ถนนตุรกีนะครับ
อยู่ใกล้ๆพิพิธภัณฑ์ Dead Railway พิพิธภัณฑ์รถไฟมรณะวันนี้ตอนแรกจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวต่อกันที่
ซาฟารี
ซาฟารีเวิลด์
เขาเรียกซาฟารีพาร์คมั้ง
เออซาฟารีพาร์คถ้าร้อนขนาดนี้ไม่ไปดีกว่า
กับโรงแรมครับ
ใช่เพราะว่าวันนี้อากาศร้อน ใครที่อยากดูคลิป vlog กาญจนบุรีดูได้คลิปหน้า ไก่ย่างคือ the best
เหมือนพริกที่เนี่ยที่เขาใช้อ่ะมันเผ็ดกว่าที่กรุงเทพอ่ะ
คอหมูย่างก็เช่นกัน
อืม
คลิปนี้คือใช้มือกินรัวๆเลยนะหุย น้ำยำผักบุ้งกรอบคือแบบเครื่องแน่นมากอะหมูยอเป็นชิ้นๆเลยเหมือนได้กินยำหมูยอเพิ่ม
เป็นตำไทยที่สะใจดีนะ
เผ็ดใช่ไหมชอบ
ใช่
ยำผักบุ้งกรอบ มาไก่ย่างคืออร่อยมาก
เอาจริงๆนะคลิปนี้ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรรู้ป่ะ Tabbii ปะทะไข่ย่าง
บอกว่าทริปกาญจนบุรีอ่ะคือ unplan มากๆจองตอนกลางคืนนะคะแล้วก็มาเลยเดือนที่ผ่านมาก็คือไปมาเลเซียเกาหลี
แล้วก็จะไปญี่ปุ่นอีก
เออใช่
จริงๆตอนแรกต้องไปจีนด้วยนะ
แต่เบี้ยวขี้เกียจไป
อืม
เพราะว่าเออชอบกินตรงพริกส้มตำไทยไม่เผ็ด
เพราะว่าเราสะใจตอนกินพริกนี่แหละ
ใช่กินเข้าไปเลย แบบหมูยอสามชิ้น ใครที่ยังไม่ไปตาม TikTok นะคะถ้าเปิด TikTok อันใหม่นะอันเก่า delete ทิ้งไปละมาตามได้นี่นะคะที่ Tabbii.K เหมือนกันนะคะ จะพยายามเล่น TikTok ให้มากขึ้นเพราะว่าแต่ก่อน ไม่เล่นเลย
เอ้ยไม่เป็น
เข้าใจไหมว่า YouTube อ่ะมันเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้เวลานานทุกอาทิตย์แทบจะมีสามคลิปใช่ไหมทุกคนกว่าให้เด็กตัดกว่าจะวางแผนอะไรเงี้ยถ้าเวลาไปทำ TikTok อีกอ่ะมันเหนื่อยก็เลยไม่ค่อยได้เล่น YouTube Instagram Facebook TikTok อีกก็คือตุยให้มารุโกะสี่แพลตฟอร์ม อร่อย อร่อยมากไก่ย่างคือแบบเนื้อดีมาก
ก็ชื่อคลิปว่า Tabbii ปะทะไก่ย่างนะ
อ่ะ
มันเหมือน
อืม อร่อย
อืม
มือคือตอนนี้เลอะมาก
yeah
อันนี้เขาใส่แคบหมูกระเพาะปลานะคะแล้วก็หนังปลากรอบแล้วก็มีปลาทอด
อือฮึ
ต้องกินพร้อมถั่วหิมพานต์อร่อยมาก
อือฮึเป็นถั่วที่โคตรอร่อยแต่โคตรอ้วนโคตรชอบกินอ่ะบ้านเราชอบกินมาก
อืม อ่ะโอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังเนาะว่าแบบชอบเมนูไหนมากที่สุดอะไรอย่างงี้นะอ่ะโอเคอิ่มแล้วนะคะสำหรับร้านแซ่บๆนะคะบอกเลยว่าคอหมูย่างอร่อยมากยำสามกรอบอร่อยมากนะคะแล้วส้มตำไทยไข่เค็มนะคุณอกชอบมากเพราะว่าเผ็ดแบบจัดจ้านดีมากนะคะซึ่งราคาบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากเราสั่งไปทั้งหมดเจ็ดอย่างรวมไก่ย่างด้วยนะคะก็อยู่ประมาณแบบห้า ร้อยห้าสิบห้า บาททุกคน งงมากบินมาตอนแรกคิดว่าอ่ะแปดร้อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเรามีทั้งแบบไก่ย่างคอหมูย่างปีกไก่ทอดส้มตำไทยไข่เค็มยำแซลมอนยำสามกรอบแล้วมีอะไรอีกปะหกเจ็ดอย่างประมาณเนี้ยมันควรจะแบบแพงกว่านี้แต่มันห้าร้อยห้าสิบห้าบาททุกคน อึ้งมากนะคะสำหรับร้านนี้แทบแนะนำนะคะใครที่แบบแวะมากาญจนบุรีแล้วอยากกินยำแล้วก็อยู่ในตัวเมืองนะร้านนี้มาง่ายแล้วก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่รสชาติดีไม่ได้แบบเผ็ดจัดจ้านมากจนแบบคนที่ไม่กินเผ็ดกินไม่ได้นะคะถ้าเกิดใครอยากจะได้เผ็ดหน่อยก็บอกพี่เขาว่าขอเผ็ดหน่อยนะจ๊ะอันนี้จะเป็นแบบรสชาติกลางๆรสชาติแบบคนกรุงเทพกินก็ได้อะไรเงี้ยอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะไปละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เลขสวยมาก
ห้าห้าห้าทั้งหมดนะคะ
อ่าฮะ